Sitting on a dash, she a rock star, make your favorite singer wanna rap. Baby la la Lisa, can you teach me Japanese? I said hi hi, that's my life, life, baby I'm a rock star.
ทันโลก
ทันวิทย์จุดประกายความคิด
ด้วยวิทยาศาสตร์ สวัสดีค่ะ
นิรดาซันเดย์ค่ะสิริมินตาขวัญข้าวค่ะลวิพรไอค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะซันเดย์ขวัญข้าววันนี้เที่ยวบ้านเรากันไหม บ้านเรามีของเล่นให้เล่นเยอะแยะเลยนะ
ไปสิไปสิขวัญข้าวจะไปด้วยกันไหม
ไปสิจะพลาดได้ยังไงล่ะงั้นไปกันเลย ไปถึงบ้านแล้ว ไหนล่ะที่มันมีของเล่นเยอะแยะเลย
นั่นสินั่นสิ
มีแน่นอนเราชวนพวกเธอมาเล่นแบบวิทยาศาสตร์พวกเธอชอบทดลองกันไหมล่ะ โอ๊ยแบบนี้ก็เป็นทางของพวกเราเลยสิ
งั้นใครจะโชว์ก่อนดีล่ะ
ก็คงต้องเป็นเราแล้วแหละเพราะเราชวนพวกเธอมา
โอเคจัดไป ว่าแต่การทดลองของไอมีชื่อว่าอะไรหรอ
เหวี่ยงไปให้สุดและหยุดอยู่ที่เดิม
ว้าว น่าตื่นเต้นจัง
อุปกรณ์ของไอมีอะไรบ้างหรอ นี่ไงอุปกรณ์ของเรา แก้วน้ำกับน้ำสีเขียวซันเดย์กับขวัญข้าวคิดว่า ถ้าเราเทน้ำใส่แก้วแล้วคว่ำแก้วลง น้ำในแก้วจะเป็นยังไงหรอ
น้ำก็หกสิไอ
เดี๋ยวเราจะลองเทน้ำใส่แก้ว แล้วเอาแก้วไปวางบนฐานที่มีเชือกอยู่ และจับตาดูให้ดีก็แล้วกันนะ ไอลองทำอีกรอบได้ไหม ได้สิ ว้าว น้ำไม่หกเลย มันเป็นไปได้ยังไง มา เราจะอธิบายให้ฟังเอง ที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่า เมื่อเราทำให้วัตถุเคลื่อนที่เป็นวงกลมตลอดเวลา จะมีแรงแรงหนึ่งเกิดขึ้น เรียกว่าแรงหนีศูนย์กลาง ซึ่งจะมีทิศทางออกจากศูนย์กลางของวงกลมนั้นๆ แรงนี้จะคอยดันน้ำออกไปไม่ให้น้ำหกออกมา
อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง
แล้วหลักการนี้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงล่ะ ที่เห็นกันอยู่บ่อยๆ ก็จะมีมอเตอร์ไซค์ไต่ถัง รถไฟเหาะตีลังกา แล้วก็ดาวเทียมที่ลอยในรอบโลกไงล่ะ ว่าแต่ใครจะเป็นคนต่อไป
เราเองเราขอนะการทดลองของเราน่าตื่นเต้นอย่างแน่นอน
การทดลองของซันเดย์มีชื่อว่าอะไรหรอ ถึงคิดว่าน่าตื่นเต้นที่สุดน่ะ
การทดลองของเรามีชื่อว่าเฉอยชาเฉอยชา เมื่อกี้เราแอบไปหาของในบ้านเธอมาเตรียมไว้แล้วไปทดลองกันเลย
อุ๊ย เราแอบเห็นอุปกรณ์ของเธอ หาง่ายทีเดียวเชียวมีอะไรบ้างนะ
มีไม่เยอะหรอก 1 แก้วน้ำ 2 แผ่นพลาสติก 3 ลูกเทนนิส แค่นี้ง่ายๆ มาเริ่มกันเลยจับตาดูให้ดีแล้วกัน
โอ้ยฟุกแน่เลย เราลองทำเยอะกว่านี้ดีไหมล่ะ
จัดให้เลยตามคำขอรอบนี้อย่ากระพริบตานะบอกเลย
โอ้โห มันยอดมาก เราว่ามันต้องเกิดจากแรงอะไรสักอย่างนี่แหละ ว่าแต่มันคือแรงอะไรหรอ
มาเราจะอธิบายให้ฟังตั้งใจฟังให้ดีนะ ที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเมื่อเรานำลูกเทนนิสไปวางไว้บนแผ่นพลาสติก หลังจากนั้นนำไปวางไว้บนปากแก้ว แล้วกระชากแผ่นพลาสติกออกจากปากแก้วอย่างรวดเร็ว ลูกเทนนิสจะตกลงในแก้ว เนื่องจากลูกเทนนิสพยายามรักษาสภาพหยุดนิ่งของมันเอาไว้ และแรงเฉื่อยมันมีมากกว่าแรงที่มากระทำมันจึงไม่เคลื่อนที่ไปตามแผ่นพลาสติกนั่นเอง
เอ๊ะ แรงเฉื่อยหมายถึงอะไรหรอ
แรงเฉื่อยหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าความเฉื่อยเป็นการต้านการเปลี่ยนแปลงสภาพการเคลื่อนที่ของวัตถุนั่นเอง
แล้วประโยชน์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราอะมีอะไรบ้าง
ปัจจุบันได้พัฒนาเอาแรงเฉื่อยมาใช้ในด้านเทคโนโลยีต่างๆ อย่างหลากหลาย เช่น ไจโรสโคป เป็นอุปกรณ์ที่อาศัยแรงเฉื่อยของล้อหมุน และช่วยรักษาทิศทางของแกนหมุนนั่นเอง เป็นระบบที่ถูกนำไปประยุกต์ใช้กับข้าวของในชีวิตประจำวันของเราอย่างหลากหลาย เช่น 1. รถล้อเดี่ยวไฟฟ้า 2. เข็มทิศ และ 3. เป็นระบบหมุนหน้าจออัตโนมัติในโทรศัพท์มือถือ
ว้าว ประโยชน์เยอะสุดๆไปเลยอะ
ว่าแต่ขวัญข้าวจะพาเราไปทดลองเรื่องอะไรล่ะ
ไอซ์กับซันเดย์เคยไปว่ายน้ำไหม
เคยไปสิออกจะบ่อย
ไปสิออกจะบ่อย เคยสังเกตเห็นไหมว่าเวลาเราโยนห่วงยางลงไปทำไมห่วงยางจึงลอยน้ำได้ แต่โยนก้อนหินลงไปก้อนหินถึงจมน้ำ ไม่รู้เหมือนกันนะขวัญข้าว การทดลองของเราวันนี้มีคำตอบให้พวกเธอแน่นอน
ว้าว การทดลองของขวัญข้าวชักจะน่าตื่นเต้นซะแล้วสิ ว่าแต่การทดลองของขวัญข้าวมีชื่อว่าอะไรหรอ
การทดลองนี้มีชื่อว่าหอคอยมหัศจรรย์ อุปกรณ์มีดังนี้ 1. น้ำเปล่าผสมสี 2. น้ำมันพืช 3. เอทิลแอลกอฮอล์ 4. น็อต 5 ลูกปิงปอง ไอซ์กับซันเดย์พร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้วจ้า
ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย อันดับแรกเทน้ำเปล่าผสมสีลงไปก่อนเลยนะคะ หลังจากนั้นเทน้ำมันพืชลงไปค่ะ และสุดท้ายเทเอทิลแอลกอฮอล์ลงไปค่ะ นับ1ถึง10และจับตาดูให้ดีนะคะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ว้าว มันเป็นแบบนี้ได้ไง ก่อนการทดลองนี้ยังไม่จบเราขอเชิญผู้กล้าจำนวน2คนเพื่อมาช่วยเราทดลองหน่อย
มาได้เลยค่ะ มาได้เลยค่ะ
ผู้กล้าของเราชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับพี่ชื่อวิชานนท์ครับ
สวัสดีครับพี่ชื่อโอครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยนะคะ คนแรกใส่น็อตลงไปค่ะ ส่วนคนที่สองใส่ลูกปิงปองลงไปค่ะ
ว้าว มันเป็นแบบนี้ได้ยังไง
มาเราจะอธิบายให้ฟัง ที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าการทดลองนี้เป็นการอาศัยคุณสมบัติหนึ่งของสาร นั่นคือความหนาแน่น โดยสารที่มีความหนาแน่นมากจะอยู่ด้านล่าง ส่วนสารที่มีความหนาแน่นน้อยจะอยู่ด้านบน พูดง่ายๆ คือสารใดหนักมากอยู่ด้านล่าง หนักน้อยอยู่ด้านบน จากการทดลองสรุปผลได้ว่าสารจะเรียงจากล่างขึ้นบนดังนี้ 1. น้ำเปล่าผสมสี 2. น้ำมันพืช และ 3. เอทิลแอลกอฮอล์ค่ะ
เอ๊ะ ความหนาแน่นหมายถึงอะไรหรอ
ความหนาแน่นก็คืออัตราส่วนของมวลต่อหนึ่งปริมาตรซึ่งเป็นสมบัติพื้นฐานทางกายภาพของสาร โดยวัตถุที่มีมวลในหนึ่งหน่วยต่อพื้นที่ที่กำหนดมากเท่าไหร่ จะยิ่งแสดงให้เห็นว่าวัตถุดังกล่ มีความหนาแน่นมากเท่านั้น
อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง
งั้นแสดงว่าการทดลองนี้ต้องมีประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเรามากมายแน่นอนเลย ใช่ๆ ส่วนใหญ่จะนำมาใช้ในการสร้างพาหนะ เช่น เรือเดินสมุทร บอลลูน หรือเครื่องบิน นอกจากนี้ยังใช้ในการระบุจำแนกแร่ธาตุหรือองค์ประกอบของหินต่างๆอีกด้วย
วันนี้สนุกมากๆเลยนะขวัญข้าว แต่ว่าแต่ตอนนี้ก็เย็นแล้วก็คงจะต้องกลับบ้านกันแล้วล่ะ ไว้พบกันใหม่นะไอ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะมาลาท่านผู้ชมและคณะกรรมการไปพร้อมๆกันเลยนะคะ พวกเราหนูน้อยนักวิทย์จากโรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ขอขอบคุณค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ